และในคลิปวันนี้นะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ลงในช่องนี้นั่นเองนะ เพราะผมนะครับได้ตัดสินใจละ ว่าเรานะครับทุกคนจะทำการขายนั่นเองนะ นี่เลยนะครับทุกคนเหตุผลที่ผมจะขายก็คืออ่ะเรามาหน้า dashboard ของ YouTube เลยนะครับเพื่อนๆดูนะ มานะครับทุกคนโดนประกาศแจ้งเตือนหลายรอบมากเพื่อนๆดู ไม่ว่าจะเป็นอ่าเนี่ยที่ผมโดนไปล่าสุดเนาะมันก็หมดอายุประมาณนี้ แล้วก็แต่ก่อนผมก็โดนนะครับทุกคนผมรู้ผมรู้สึกว่าช่องนี้นะครับโดนบ่อยแบบบ่อยมากๆเลยนะ มันแบบเหมือนขัดจังหวะตอนผมทำคลิปพอดีเนาะผมก็เลยอ่ะตัดสินใจขายนั่นเองนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆผมขายผมก็ยังทำต่อนะ ใช่ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ ไปกดติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะ นี่เลย ช่องนี้นะครับทุกคนก็เริ่มต้นด้วยดีนั่นเองนะ ก็ยอดดูก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น short หรือว่าอะไรต่างๆ ก็ถือว่าโอเคสำหรับผมเลยนะ แล้วก็เราต้องขออำลาช่องแสน sub อะเพื่อนๆ ถือว่าทำมานานมาก แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เรามีโล่การันตีแล้วไง ผมได้โล่การันตีว่าผมเคยถึงแล้วไง อ่าแล้วก็สบายใจแล้วใช่ไหมล่ะ เราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโล่ที่สองของเรานะครับ ทุกคนจะทำได้หรือเปล่า ผมคิดว่าทำได้แน่นอนเพื่อนๆทำได้อย่างง่ายๆมาก แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ทุกคนอย่าที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะ นี่เลยนะครับ